เรียกลิเวอร์พูลไม่ถนัดเรียกจ่าฝูงก็ได้นะคะ โอ้โห ทุกคนค่ะลิเวอร์พูลตอนนี้มีผลงานที่ดีมาก เชื่อว่าเป็นผลงานที่แฟนๆ happy แบบสุดๆเลยนะคะ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะลิเวอร์พูลค่ะเปิดรังแอนฟิลด์ต้อนรับการเยือนของสิงห์บลูเชลซีและแน่นอนค่ะว่าเกมนี้อาร์เนอร์ สล็อตและลูกทีมไม่ทำให้แฟนๆผิดหวัง ทางด้านของอาร์เนอร์ สล็อตค่ะสามารถพาทีมนะคะเอาชนะลูกทีมของเอ็นโซ มาเรกาไปได้ที่สองประตูหนึ่งซึ่งประตูแรกนะคะเกิดขึ้นจากโมซาลาห์ค่ะแล้วก็ประตูนี้นะคะเกิดขึ้นจากลูกเทพนะคะซึ่งต้องบอกว่าลูกเทพอย่างทางด้านของเคอร์ติส โจนส์นะคะสามารถเรียกจุดโทษให้กับลิเวอร์พูลได้นะคะก็เป็นทางด้านของโมซาลาห์ค่ะก็ซัดจุดโทษเข้าไปแบบไม่ยั้งนะคะเอาแบบตะข่ายแทบขาดเลยนะคะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะต้องบอกว่าเริ่มเกมมาได้เพียงแค่ไม่กี่นาทีนะคะทางด้านของเชลซีค่ะก็ได้ประตูตีเสมอนะคะมาจากทางด้านของนิโคลัสแจ็คสันนะคะและก็หลังจากนั้นนะคะทางด้านของโจนค่ะซึ่งต้องบอกว่าลูกเทพนะคะอย่างที่บอกไปก็คือลูกเทพจริงเพราะว่าได้รับโอกาสในการออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะคะถึงแม้ว่าจะยึกยักแต่เกมนี้ค่ะเขานอกจากจะเรียกจุดโทษได้เขายังสามารถยิงประตูให้กับลิเวอร์พูลแซงเชลซีมาเป็นสองประตูต่อหนึ่งค่ะแล้วก็เกมนี้นะคะจบลงด้วยความชนะนะคะจบลงด้วยชัยชนะของลิเวอร์พูลนะคะแต่เกมนี้ค่ะต้องบอกว่ามันมีความระยำใจนะคะมีการตัดสินที่เคลือบแคลงใจแหละจากทางด้านของผู้ตัดสินนะคะที่แฟนๆลิเวอร์พูลเรียกได้ว่าไม่น่าจะ happy กับการตัดสินในครั้งนี้นะคะเพราะว่ามันมีจังหวะกังขาเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่จุดเลยนะคะจุดแรกเลยค่ะคือเริ่มเกมมาได้เพียงแค่สามนาทีค่ะบอลเนี่ยมันไปโดนมือของผู้เล่นของเชลซีซึ่งอยู่ในท่าที่กางออกนะคะซึ่งถ้าตามกฎเนี่ยบอกว่า เอ่อผู้เล่นในแนวรับบอลโดนมือก็คือจะต้องเอ่อแนบลำตัวหรือไม่ได้ทำให้ร่างกายเนี่ยมันดูใหญ่ขึ้นเพื่อขัดขวางหรือขัดวิธีบอลวิถีบอลนะคะแต่นั่นแหละในเกมนี้ค่ะไม่รู้ว่าทางด้านของทีม วี อาร์ เนี่ยเขาอาจจะลืมพก วี อาร์ มาหรือกล้อง วี อาร์ อาจจะเสียอะไรเงี้ยนะคะก็เลยอาจจะไม่แน่ใจว่ามีการเช็ค วี อาร์ หรือเปล่าก็เลยทำให้อ่ะผู้ตัดสินก็มองว่าจังหวะนี้ไม่มีอะไรทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะลิเวอร์พูลก็อ่ะมีความมีความเคลือบแคลงใจมีความสงสัยละหนึ่งจังหวะและหลังจากนั้นนะคะมันก็มีจังหวะของโจต้าเนี่ยซึ่งจังหวะนี้โอเคหลายๆคนอาจจะไปเทียบกับจังหวะของซาลิบาซึ่ง เราไปดูถ้าหากว่าไปดูในคำตัดสินอะของอย่างของผู้ ตัดสินอย่างของไมค์ดีเนี่ยที่เขาได้ออกมาให้ความเห็นเขาจะบอกว่าจังหวะของซาลิบากับจังหวะของโจต้าเนี่ยมีความเหมือนกันคล้ายกันแต่มีความคล้ายคลึงกันแต่มันแตกต่างกันซึ่งของนิโคลัสเอ่อซึ่งของซาลิบาเนี่ยค่ะเขานับว่าเป็นผู้เล่นตัวสุดท้ายจริงนะคะซึ่งเป็นไปตามกฎเนาะเพราะว่ามันยังมีผู้เล่นอื่นๆเนี่ยที่อยู่ในในในระยะที่มันห่างแต่จังหวะของนิโก้โจต้าเนี่ยเขามองว่ามันอาจจะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เป็นไปตามกฎเนื่องจากว่ามีผู้เล่นที่อยู่ในระยะเนี่ยที่ไม่ได้ห่างมากเท่าไหร่นะคะก็เลยทำให้ผู้ตัดสินเกมนี้โอเคให้เป็นเพียงแค่ใบเหลืองเท่านั้นนะคะ ซึ่งเราโอเคแล้วก็โอเคทำความเข้าใจพยายามที่จะทำความเข้าใจซึ่งเป็นไปตามกฎโอเคซึ่งหลังจากนั้นนะคะมันก็มีอ่าในจังหวะที่โมซาลาห์โดนเตะในในในกรอบเขตโทษซึ่งหลายคนอาจจะมองว่าโอเคอ่าโมทิ้งตัวหรือเปล่านู่นนี่โอเคอันนั้นเราก็เข้าใจได้แต่คือเหนือสิ่งอื่นใดอ่ะมันก็ยังมีจังหวะอื่นๆไงเออจนมาได้จังหวะในจังหวะของทางด้านของ เอ่อ ทางด้านของน้องโจนนะคะคือก็เรียกจุดโทษให้ได้เออซึ่งเราก็รู้สึกว่าตอนนั้นเนี่ยไม่ได้จุดโทษแหละแต่เราก็ยังมีความรู้สึกเฮ้ยมันยังดีใจไม่สุดเนาะมันเหมือนแบบที่ผ่านมาในการตัดสินนะเหมือนผู้ตัดสินยังไม่ได้ตื่นยังยังยังงงงมึนๆอยู่กับการตัดสินอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เลยพอมันมีจังหวะแรกที่มันเคลือบแคลงใจมันมีเครื่องหมายคำถามมันก็เลยทำให้แฟนๆเนี่ยรู้สึกมีเครื่องหมายคำถามเหมือนกันอ่ะทีนี้เราจบประเด็นเรื่องนี้ไปถือว่าผ่านแล้วผ่านเลยนะคะก็มันมีคำตัดสินมันมีคำอธิบายออกมาแหละในจังหวะที่โชต้าที่หลายๆคนอาจจะรู้สึกสงสัยนะคะซึ่ง แน่นอนแหละว่าพอมันมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เราก็โอเคเราก็ก็ก็มองข้ามไปเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วที่มองว่ามันเป็น กฎเนี่ยมันชัดเจนแล้วแหละแต่ผู้ตัดสินอาจจะทำให้มันมีความแคลงใจเฉยๆเนาะซึ่งต้องบอกว่าหลังจากจบเกมนี้ค่ะทางด้านของ อาร์เนอ สล็อต นะคะก็พาทีมนะคะเก็บได้ ยี่สิบเอ็ด จาก ยี่สิบสี่ แต้มเต็มนะคะก็คือชนะ เจ็ด จาก แปด ก็คือไปพลาดแพ้เกมเดียวนะคะคือการแพ้ให้กับ Nottingham Forest แบบน่าเสียดายมากๆนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าหลังจากที่เอาชนะได้ค่ะลิเวอร์พูลก็ขยับขึ้นมาเป็นจ่าฝูงตามเดิมนะคะมีอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด แต้มซึ่งเป็นทีมที่สามารถเก็บชัยชนะได้มากที่สุดนะคะ รองลงมาค่ะคือเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะของเป๊ป กัวร์ดิโอลานะคะก็สามารถไปเอาชนะทางด้านของวูฟแฮมตันได้ที่สองประตูต่อหนึ่งนะคะก็เป็นเป๊ปไทม์ไปนะคะก็มีอยู่ที่ ยี่สิบ แต้มตามหลังลิเวอร์พูลที่เป็นจ่าฝูงอยู่หนึ่งแต้มด้วยกันค่ะในขณะที่ทางด้านของอาร์เซนอลค่ะเกมนี้นะคะอาร์เซนอลเนี่ยดันไปพลาดท่าแพ้ให้กับบอร์นมัธนะคะซึ่งอย่างที่บอกเลยว่าก็เสียเปรียบในเรื่องของตัวผู้เล่นเพราะว่าซาลิบาเนี่ยก็โดนใบแดงไล่ออกจากสนามไปนะคะซึ่งเกมหน้าเขาจะพลาดโอกาสในการลงเล่นกับลิเวอร์พูลค่ะซึ่งต้องบอกว่าทางด้านของอาร์เซนอลเนี่ยตอนนี้นะคะแปด แปด นัดมีอยู่ที่ยี่สิบอ่าไม่ใช่สิแปดนัดมีอยู่ที่สิบเจ็ดแต้มนะคะตามหลังลิเวอร์พูลที่เป็นจ่าฝูงค่ะอยู่ที่สี่แต้มด้วยกันในขณะที่ตามหลังรองจ่าฝูงอย่าง เรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่สามแต้มด้วยกันนะคะซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้ค่ะถึงแม้ว่าโอเคมันอาจจะมีการมีแต้มห่างในเรื่องของจ่าฝูงเนี่ยซึ่งต้องบอกว่าต้องบอกว่ามันยังคงเป็นการลุ้นที่ยังคงสนุกอยู่นะคะนอกจากนี้ค่ะทางด้านของอาร์เนอร์ สล็อตนะคะก็ขึ้นแท่นเป็นอีกหนึ่งกุนซือค่ะที่เรียกได้ว่ามีผลงานที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกณเวลานี้นะคะเพราะว่าอย่างไรเนื่องจากว่านอกจากว่าเขาจะเป็นจ่าฝูงในพรีเมียร์ลีกแล้วนะคะสองเกมในการลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกค่ะทางด้านของอาร์เนอร์ สล็อตนะคะก็พาทีมเอาชนะได้ทั้งสองเกมเลยนะคะแล้วก็เขานะคะนับตั้งแต่การย้ายมาคุมทัพของ ลิเวอร์พูลนะคะเขาก็เป็นกุนซือที่สามารถพาทีมเอาชนะได้นะคะทั้งการเจอกันใน สาม ทีม Big Six นะคะไม่ว่าจะเป็นเรือทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะทางด้านของเอซีมิลานแล้วก็ล่าสุดก็คือเอาชนะเชลซีได้นะคะคือก่อนหน้านี้ค่ะต้องบอกว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะคะเป็นกุนซือคนเดียวนะคะที่สามารถเอาชนะได้ใน สิบ เกมแรกนะคะอาร์เนอ สล็อตค่ะก็เป็นอีกหนึ่งกุนซือนะคะที่ขึ้นมาทำสถิติตรงนี้ได้เหมือนกันเออนะคะก็เรียกได้ว่ามีผลงานที่ดีมากๆเลยนะคะก็รอดูค่ะว่าผลงานหลังจากนี้ของอาร์เนอร์ สล็อตจะเป็นอย่างไรค่ะโอเคติ๊กขอวกกลับมาที่เรื่องของการตัดสินหน่อยนะคะทางด้านของเอ็นโซ มาเรกาค่ะก็ได้ออกมาพูดถึงลูกทีมของเขานะคะว่าลูกทีมของเขาก็สามารถกดดันลิเวอร์พูลได้ดีนะคะแล้วก็เขาก็ได้มีการถูกถามเกี่ยวกับเรื่องของการตัดสินแน่นอนค่ะว่าทางด้านของเอ็นโซ มาเรกานะคะเขาก็ได้มีการให้ความเห็นค่ะว่าบางทีแล้วผู้ตัดสินอาจจะมีการคล้อยตามอ่ะอาจจะมีการตัดสินผิดถูกบ้างมีการคล้อยตามตามเสียงเชียร์ของทีมเจ้าบ้านบ้างนะคะแต่ท้ายที่สุดก็เป็นไปตามที่ เห็นกันนะคะส่วนทางด้านของ กุนซือของลิเวอร์พูลนะคะอย่างทางด้านของ อาร์เนอ สล็อตเนี่ยก็ออกมาให้สัมภาษณ์ที่แย้งนะบอกว่าเฮ้ย ผู้ตัดสินเนี่ยไม่ได้ลูกหวีดหวานนะเออไม่ได้ไม่ได้เสียงนกหวีดหวานตามเสียงเชียร์นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีความเห็นที่ที่มันแบบแย้งกันซึ่งเอาจริงๆแล้วก็ติ๊กว่าถ้าหากว่าใครดูเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็มีคำถามในเรื่องของการตัดสินแล้วแล้วว่าการตัดสินในครั้งนี้เอาจริงๆติ๊กมองว่ามันไม่ได้เข้าข้างเจ้าบ้านเออไม่ทำให้รู้สึกว่าเจ้าบ้านเนี่ยได้เปรียบหรืออย่างใดนะคะเรื่องนี้ใครคิดอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเนาะและนี่ก็คือเรื่องราวที่ติ๊กนำฝากทุกคนในวันนี้นะคะผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยหรือใครมีความเห็นในเรื่องใดก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตไปเป็นจ่าฝูงแล้วอุ๊ยขออนุญาตนะคะไปแล้วนะคะบ๊ายบาย